อ่ะคนไทยเขาพูดจากเครื่องนี้จะออกเครื่องนี้นะฮะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นครับ
こんにちは。私は今日日本に行きます。
คุณว่างช่วยมารับผมที่สนามบินด้วยนะครับ
あなたは私を空港まで迎えに行く時間があります。
こんにちは
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆทักมาว่าการแปลแบบกลุ่มสองเครื่องขึ้นไปทำยังไงนะ คือแปลจากเครื่องนี้ออกเครื่องนี้นะ ปกติเราต้องแปลคนเดียวนะ ใช้งานเครื่องนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะ คือการแปลออนไลน์นะ ก็นี่ฮะ เราก็เลือกภาษาไทยที่เราจะคุยด้วยเนาะสมมติว่าเราเป็นคนไทยนะ เราก็เลือกภาษาไทยนะ อีกฝั่งนึงสมมติว่าเราเจอคนอังกฤษแล้วก็อ่ะอังกฤษอเมริกาเราเลือกแบบนี้ก็คือพูดได้แล้วเลยฮะ ก็แปลได้แล้วนะฮะ ลองดูนะครับ สวัสดีครับ ผมคือเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะฮะ สามารถแปลถึงหนึ่งร้อยสิบภาษาทั่วโลกเลย
Hello, I am an intelligent translator, which can translate one hundred four languages.
สวัสดีครับ ผมคือเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะครับ สามารถแปลได้ได้ถึงหนึ่งร้อยสิบภาษาทั่วโลกครับ
Hello, I am an intelligent translator, which can handle one hundred ten languages around the world.
สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน เรื่องความเจ็บป่วยในโรงพยาบาล หรือว่างานช่างวิศวกรก็สามารถคุยได้เลยครับ
You can discuss anything, whether it's about everyday life, about diseases in hospitals, or about the work of engineers, you can discuss it.
โอเค I understand
ตกลงฉันเข้าใจ
นี่นะฮะ เวลาการแปลแบบกลุ่มนะ เราก็ไปที่การตั้งค่า สมมติว่าเราได้เครื่องมาใหม่นะ ยังไม่เคยจับค่ากันเลยเนาะ เราก็ไปที่การแปลแบบกลุ่มนะฮะ อันนี้ก็การแปลแบบกลุ่มนะฮะ เนี้ย มันได้กดสร้างนะฮะ คือคนหนึงกดสร้างแล้วก็เอาเลขนะฮะ เลข ไอ ดี มาใส่นะฮะ อ่า สักเครื่องหนึ่งก็ได้ เราก็กดสร้างเครื่องนี้ เราก็เอาเลข ไอ ดี เครื่องอีกเครื่องหนึ่งมาใส่นะฮะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยเนาะ ก็เป็น L สอง T นะฮะ T แล้วก็ M แล้วก็สอง แล้วก็ P อ่า แล้วกดตกลงก็จะเชื่อมต่อ อ่า กดแล้วเสร็จนะฮะ มันสามารถสร้างได้ได้หลาย ไอ ดี นะฮะ อ่า ก็คือกดเพิ่มสมาชิกได้ ตอนนี้เราคุยจากเครื่องนี้ก็แปลอีกเครื่องหนึ่งแล้วเนาะ สมมติว่า อ่า เราก็เลือกภาษานะ สมมติว่าเพื่อนเราเป็นคน คนญี่ปุ่นแล้วกันนะ เราก็เพื่อนเราก็จะเลือกว่าญี่ปุ่น ภาษาอันนี้มันสามารถแปลไอ้เลือกเป็นภาษาญี่ปุ่นได้นะฮะ ภาษาระบบนะฮะ อ่า แต่ว่าผมให้ดูภาษาไทยก็จะง่ายหน่อย เราเป็นคนไทยเราก็เลือกภาษาไทยฝั่งหนึ่งนะฮะ อ่า คนไทยเขาพูดจากเครื่องนี้จะออกเครื่องนี้นะฮะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นครับ
こんにちは。私は今日日本に行きます。
คุณว่างช่วยมารับผมที่สนามบินด้วยนะครับ
あなたは私を空港まで迎えに行く時間があります。
こんにちは
สวัสดีค่ะ
โอเคเจอกันครับ ขอบคุณมากครับ
はい、その時に会いましょう。どうもありがとうございました。
ありがとうございます
ขอบคุณค่ะ
อ่าก็จะแปลกันแบบนี้นะฮะไม่ต้องอยู่ใกล้กันนะฮะอยู่คนละประเทศได้เลยเนาะเพราะมันออนไลน์นะคนหนึงอยู่ญี่ปุ่นหรือว่าอยู่คนละจังหวัดก็ได้เลยนะก็จะแปลออกอีกที่หนึ่งเลยหรือว่าอยู่คนละบ้านแฟนอยู่คนละที่ก็คุยจากเครื่องนี้ออกเครื่องนี้ได้เลยเนาะเราพูดไปก็จะเป็นข้อความฝากไว้เขาก็พูดกลับมาฮะออนไลน์แบบนี้เลยนะโอเคครับบ๊ายบายเจอกันครับ
はい、さようなら。
ไซโยนาระ
แล้วเจอกัน
โอเคครับผมครับนี่ฮะของแท้ต้องแอด wisoodkrub นะฮะมันสามารถแปลแบบกลุ่มแบบนี้นะฮะได้ถึงห้าสิบเครื่องเลยนะฮะคนละประเทศก็ได้นะฮะเราแค่เพิ่มสมาชิกแล้วก็เอาเลข ไอ ดี อีกเครื่องหนึ่งมาใส่นะก็จะออกกันพร้อมกันทีละหลายๆเครื่องได้เลยนะฮะหรือว่าคุยกันแค่สองเครื่องก็ได้เหมาะมากๆนะฮะกับแฟนนะคนเราอยู่คนละประเทศหรือว่าการประชุมหรือกับเพื่อนหลายๆคนก็ได้นะฮะสบายๆแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะหนึ่งร้อยสิบภาษาทั่วโลกนะครับกับแอด wisoodkrub นะครับเครื่องแปลภาษาโดเรมอนนะครับบ๊ายบาย